สวัสดีค่ะ มาเจอกันในช่อง LicktWithToy นะ เจอกันทุกวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดต อัปเดตอะไรพี่ต่อย
อืม
ลืมหัวข้อ
พอดีมีคนเขาถามหาว่าไอ้ต้นไม้ที่เราเคยปลูกอะเป็นยังไงบ้างเออก็เลยจะมาถ่ายให้ดูนะ
อืม
แล้วก็จะมาปลูกต้นขนุนด้วยพอดีซื้อมาน่าจะเป็นอาทิตย์แล้วมั้งยังไม่ได้ปลูกที
ซื้อมาตั้งแต่ที่เราปลูกรั้วหน้าบ้าน
เออนั่นแหละน่าจะเกือบสองอาทิตย์ได้แล้วเออก็เดี๋ยวว่าจะมาปลูกต้นขนุนด้วยปลูกน่าจะปลูกหลังบ้านนี่แหละนะ
เกือบสองอาทิตย์แล้ว อืม
ก็อาจจะวิวข้างหลัง background จะไม่สวยเท่าไหร่คราวก่อนนู้นที่เราปลูกก็มีต้นทับทิมใช่ไหมข้างหลังนี้ก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นก็เจริญงอกงามดีมีใบออกใหม่อันนี้มันไม่ได้เป็นโรคหรืออะไรนะเวลาใบทับทิมออกใหม่ๆมันจะเป็นอย่างนี้แหละเหมือนหยิกๆนะ
อืม อืม
แล้วก็มีต้นมังคุดใช่ไหมเดี๋ยวไปให้ดูต้นมังคุดต้นมังคุดข้างหลังนี่ใบเหลือใบเดียวนะ
แต่โตขึ้นนะ
เอ่อโตขึ้นมันไม่ได้ตายหรอกมันมันเหลือใบเดียว
อืม
อืมใบมันหลุดไปแล้วก็ต้นทุเรียนไม่ต้องดูหรอกมั้งต้นทุเรียนอะดูปะล่ะอ่ะเดี๋ยวมีอีกสองต้นอันนี้ตอนนั้นเราไม่ได้ถ่ายตอนปลูกเป็นต้นที่พ่อปลูกไว้ให้
อืม
เออมะนาวสองต้นกับตรงนั้นตรงนี้อาจจะรกหน่อยนะเพราะว่าช่างเขาเพิ่งทำบ้านเสร็จไปนี่ยังไม่ได้เคลียร์ทำความสะอาดเลย
อืมยังไม่ได้เคลียร์แถวนี้เลยอ่ะ อืม
เดี๋ยวต้องหาวันเคลียร์
นี่โตขึ้นแล้วเนี่ยมะนาว
อ่าว่าจะบอกเลยว่าเอ่อตอนนี้เราทำรั้วเสร็จแล้วนะทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังที่สวนที่เป็นสวนเนี่ย
อืม
สวนที่เป็นสวนที่ใช้วิธีขึงเป็นรั้วเป็นรั้วตะข่ายแบบนั้นนะมันเหลืออยู่ม้วนหนึ่งก็เดี๋ยวไว้เป็นรั้วตะข่ายอ่ะนั่นแหละไม่ได้ขึงลวดหนามก็จะกันกันได้เยอะ
นี่อันนี้อีกต้นหนึ่งน้องมะนาวมีสองต้น
ต้นมะนาวมะนาว
อันนี้เวลาห้าโมงนะ ช่วงนี้ก็เออแปลกมากเลยคือสองวันนี้ฝนตกนะ ฝนตกหนักเลยตอนกลางคืน
นี้ต้นมังคุดอีกต้นหนึ่งข้างหน้าอันนี้แบบดูเจริญงอกงามดีเลยดูดิเห็นว่าเหมือนมันจะมันจะออกใบอีกแล้วไม่รู้
อืม
ใบว่าเนี่ยน่าจะใบแหละเนี่ยอันนี้แต่อันนี้มันเป็นน่าจะวัชพืชแต่ว่าพี่ไม่เอาออกนะให้มันเป็นพี่เลี้ยงให้มันบังแดด
อืม อืม
นะเอายิ้มเอาอันนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้จักดีแล้วถ้าถ้าดูช่องเราอันนี้ชื่อน้ำตาลนะเป็นหมาหมาหมาน้องนะแต่ก่อนเป็นหมาของย่านะแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านพ่อ
อืม อืม
แต่อันนี้มันก็เดินไปเดินมา
อยู่นี่ยาวเลย ใช่ เดินมาที่บ้านบ่อย
ไม่ได้ทำต่อเพราะว่าเครื่องเชื่อมระเบิด ตอนนี้กำลังซ่อมอยู่
ไม่ได้ซ่อมหรอกซื้อใหม่
เออ ซื้อใหม่ ซื้อใหม่ด้วยแล้วก็ซ่อมด้วย คืออยู่ๆมันก็พังไง ก็
ถ้าไม่พังป่านนี้เสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ วันนั้นพี่เชื่อมจะเสร็จอยู่แล้วอะ เนี่ย
อืม
อันนี้เป็นโครง อันนี้ก็อุปกรณ์ที่พี่ทำวันนั้นพี่ก็ทิ้งไว้นี่แหละ ขนาดฝนตกพี่ก็ทิ้งไว้เนี่ย
อืม
อันนี้ต้นทุเรียน ต้นหนึ่งนะ ไม่เป็นไร ใบแหว่งโหโดนบุ้งกิน อ่า อันนี้ต้นทับทิมต้นข้างหน้านี่โตเยอะมาก
อืม นี่ว่าได้กินแน่นอน
อ่าแล้วก็ต้นมะม่วงหาว
โตขนาดนี้
มะม่วงหาวมะนาวโหอืม
อืม ออกใหม่อยู่นะเนี่ย
เออ
อันเล็กๆเนี่ยออกใหม่อยู่
อ่า แล้วก็มาอัปเดตอีกนิดนึง อันนี้เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้าดีกว่า ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็น โตขึ้นอ่ะ ดูเดี๋ยวมันยาวขึ้นนะ คุณดูดีๆ
ใช่ โตขึ้น
อ่า อันนี้ปลูกเมื่ออาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ได้มั้งใช่ป่ะ
อืม ประมาณนั้น
มันโตเพราะว่าให้น้ำตลอด เพราะว่าตอนนี้พี่ทำระบบน้ำแล้ว จะเป็นระบบรถออโต้นั่นแหละนะ นี่ไง เฮ้ย มันโตขึ้นว่ะ พี่ไม่ได้มาดูหลายวันนะ
พอมีนี้แล้วก็ทุ่นแรงให้เยอะเลยเนี่ย
คน คนดูอันนี้ดิ อันนี้โตขึ้นแล้วอ่ะ ดูดิ
เออ
สูงขึ้นเลยอ่ะ เออว่ะ เนี่ย เฮ้ย เหมือนรากมันจะลงไปในดินแล้วมันก็จะแบบเนี่ย เริ่มจะเติบโตแล้วดูดิ อันนี้สูงขึ้นให้เห็นเลย เนี่ย สูงขึ้นให้เห็นเลย อ้าว หนิม น้องหมาที่ที่พี่บอกว่าถ้ามันอยู่ที่บ้านนะครับว่าจะเลี้ยง
คลอดแล้ว แต่ว่ามันไปอยู่บ้านตัวเองละ
อืม โอเคเลย
เนี่ยระบบที่พี่ต่อยทำไว้ดีเลยอะมันสะดวกขึ้นเยอะ
อืม เดี๋ยวเราจะปลูกต้นขนุนตรงนี้เลยนะ อันนี้เราซื้อมาต้นเท่าไหร่คุณ
เอ่อร้อยแปดสิบหรือเปล่า
อ่า
ถ้าจำไม่ผิดนะร้อยแปดสิบหรือร้อยหกสิบบาทนี่แหละจำไม่ได้ละนาน
อืม เดี๋ยวพี่ต้องขุดระวังหน่อย เพราะว่าแถวนี้อาจจะมีธงมีท่อ แต่คงไม่มีหรอก
คุณไม่ต้องให้เขาช่วยเหรอ
ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่ขุด ปลูกขนุนเนี่ย เห็นแม่ แม่พี่บอกว่าให้ขุดหลุมใหญ่ๆหน่อยนะ ไม่ต้องขุดหลุมเท่า
อืม
เท่าอันนี้มัน ให้ขุดใหญ่กว่า ให้นั่น อุ้ยดินแถวนี้
ดินซุยอ่ะอันเนี้ย
ดินดีมาก เพราะว่า <laughs> มันมีหญ้ามีอะไรบ่อยแล้วเราก็ เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ไว้เนี่ย เราตัดแล้วก็ถมถมไว้
อืม
เป็นการปรับดินไปในตัวนะ
อืม
หวังว่าที่เราขุดนี่ ที่เราปลูกนี่จะอร่อยเหมือนของแม่นะ ของแม่แบบหวานอร่อยมากเลยขนุน
อร่อยมากเลยอ่ะหวานแบบ
ขนุนแม่
โหพูดไม่ถูกอ่ะ กินเรียกว่ากินกันไม่หยุด
เออ ใครสนใจเดี๋ยวซื้อได้นะ เดี๋ยวถ้าแม่พี่แก่เดี๋ยวขายให้เอาวะล่ะ สั่งซื้อได้ หวานจริงอร่อย จริงอันนี้มีชื่อพันธุ์ด้วยตอนซื้อก็เขาก็บอกอยู่แล้วก็ลืมไปแล้ว
ลืมถาม อืม
เขาบอกมันได้กินเร็วเขาบอกเงี้ย ปีหนึ่งแปดเดือนปีหนึ่งก็ได้กินแล้วเขาว่าอย่างงี้นะ
อ๋อ
เออ อันนี้เราปลูกวันที่เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดมกรา
เออนะ จริงๆพี่ไม่ได้ศึกษาเลยว่าขนุนเนี่ยต้องการน้ำอะไรยังไงนะแต่คิดว่ามันน่าจะปลูก ไม่ยาก หินก่อสร้างเนี่ยใส่ไปก่อน ใส่ไปหน่อย ใส่หินใส่นี่ไป ก็ใส่ใส่ไป ประมาณนี้แหละ ลองก้นหลุมไป ก็เดี๋ยวพอเราปลูกปลูกเสร็จเราก็จะเอา ใส่ข้างๆด้วย เพราะว่ามันระบาย ระบายน้ำได้ดีดินเนี่ย นี่ โอเคแล้วก็เดี๋ยว นี่ อืมเขาปลูกงี้เลยเขาปลูกด้วย แกลบด้วยอะไรเงี้ย พี่ก็จะลงไปอย่างงี้ ทำไมเราไม่ตัดให้มันกว้างกว่านี้เนี่ย ต้นขนุนนี่ลงทุนกับดินมากนะดินนี่ใส่ไปหมดเลยนะถุงหนึ่งห้าสิบบาท
อืม
นี่ แล้วพี่ก็ กดลงไป นิดหนึ่ง นี่ จากนั้นพี่ก็ดินที่เรา ขุดเมื่อกี้แหละ ถมข้างบน แล้วก็เดี๋ยว คุณไปเอานั่นมาให้หน่อยดิ
รดน้ำไหมอ่ะ
ฝักบัว ที่เอาเศษหญ้าที่ตัดตัดไว้มาห่มไว้ให้มันรักษาความชื้นนะแล้วก็ ถ้ามันย่อยก็จะกลายเป็นปุ๋ย แป๊บเดียวแหละย่อย ใส่ใส่ไป แล้วพี่ก็จะ รดน้ำแล้ว โตเร็วนะ เนี่ยต้องบอกเขาด้วยนะ
เมื่อกี้เขาพูดในใจอยู่พี่แต่ก็พูดพอดีเลย
โตเร็วๆจะได้กิน ออกลูกออกผลเยอะ
มองดีแล้วก็ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันเนี่ยบริเวณบ้านเราอ่ะ เริ่มทยอยปลูกเรื่อยๆแล้วอะ
เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ประมาณนี้แหละ มาปลูกต้นขนุนให้ดูแล้วก็อัปเดตต้นไม้ที่มีคนถามว่าอยากให้อัปเดต
อืม
ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ค่ะ ก็ถือว่าได้มาอัปเดตดูชีวิตของเรานะว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็คือนั่นแหละ
อืม
ช่วงนี้ก็คือทั้งทำรั้วทำอะไรนะ ก็เพิ่งเสร็จไปนะ แล้วก็ทยอยปลูกต้นไม้เรื่อยๆนะคะ
ต่อไปคงเดี๋ยวเคลียร์ที่ข้างหน้าเสร็จก็คงได้ทำสวนอย่างที่เราคิดไว้นะ
อืม อืม
ก็ฝากติดตามกันด้วย วันนี้ไปละ
ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เราก็อยู่บ้านกันเนาะ เราไม่ไปไหนอยู่แล้ว
จะไปไหนก็อยู่แต่บ้านอยู่บ้านก็มีความสุขแล้ว
อืม
ไปไหนอ่ะ
ใช่ อยู่กับน้องแมว
อืมอืม
ทำสวน ทำนู่นทำนี่